านเพื่อเพื่อจะพูดคุยเกี่ยวกับการรณรงค์นะคะเกี่ยวกับการไร้สารเคมีออร์แกนิกการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์แล้วครูกับบอสพี่อูเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้รู้เรื่องนี้ที่ได้เข้าไปคุยกับเจ้าของฟังนะคะโชคดีมากที่ได้คุยกับเจ้าของมันทำให้เรารู้เลยว่าการที่สมมุติว่าเราอะค่ะจะทำอะไรดีๆจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีอะค่ะคุณรู้ไหมเจ้าของคนนี้ค่ะเขาอะค่ะกว้านซื้อเนาะพี่อูเนาะหมดหมดทั้งหมู่บ้านหมดทั้งจังหวัดเลี้ยวลามไปหลายๆจังหวัดในการที่รณรงค์สนับสนุนให้ชาวไร่ปลูกปลูกสมุนไพรที่แบบไร้สารเคมีหรือเกษตรอินทรีย์เข้าไปช่วยเหลือเข้าไปดูแลเข้าไปแบบว่าให้การสนับสนุนเป็นตัวกลางที่สามารถซื้อสินซื้อเขาเรียกอะไรนะพวกปุ๋ยพวกอะไรที่แบบว่าไม่มีเคมีเนาะจำนวนเยอะๆนะคะแล้ว ปุ๋ย เอ็น ซี อะค่ะจำนวนเยอะๆแล้วก็แบบไปขายให้กับชาวไร่ชาวสวนจำนวนถูกๆซึ่งมันคือไอเดียที่ครูอะมีอยู่ตลอดเวลา ครูถึงประทับใจนะคะหลังจากนั้นนะคะครูก็ได้ศึกษาอย่างจริงจังอย่างเต็มที่อย่างแบบ ต่อเนื่องนะคะครูถึงได้รู้ว่าสมุนไพรจริงๆไม่จริงๆเอาจริงๆเลยนะเอาแบบไม่โกหกไม่เฟกสมุนไพรจริงๆแล้วเขาเกิดมาเป็นยานะคะเอออันนี้พูดความจริงให้ฟังก่อนนะสมุนไพรจริงๆแล้วอะค่ะเขาเกิดมาเพื่อเป็นยาอันนี้ยังไม่เข้าเรื่องนะอ่าอันนี้ยังไม่ได้เข้าเรื่องที่จะพูดวันนี้นะแต่มันลามมาในเรื่องของทำไมคนถึงขายดีทำไมคนถึงเปิดใจขายทำไมคนถึงเปิดใจเปิด หนึ่งพัน แล้วทำไมอ่าแม่นุชถึงวันที่หนึ่งสิงหานี้แม่นุชจะมาเปิดบิน ห้าพัน กล่องเพราะอะไรนะคะเพราะไม่ใช่แค่ว่าคุณจะขายอะไรก็ได้แต่เพราะว่าคุณมีผลลัพธ์อะไรแล้วเอาออกมาบอกคนคุณอยากขายเพราะอะไรแน่นอนค่ะสำหรับครูอยากขายเพราะเงิน อันดับแรก หมายถึงการขายนะ แต่เริ่มเดิมทีเราต้มสมุนไพรกินเพราะเราอยากสุขภาพดีหลังจากที่เราสุขภาพดีแล้วแน่นอนค่ะการเงินต้องมาหลังจากที่เงินมาแน่นอนค่ะเราอยากสร้างทัพสร้างทีมสร้างแบรนด์ให้ใหญ่โตเราต้องมีคนหลังจากนั้นพอเราแบบโอ้โหรู้แล้วว่าการช่วยคนมันอิ่มแบบนี้มันเปรมปีแบบนี้มันดีแบบนี้จิตตั้งต้นของเราคือเราต้องการให้ผู้คนนะคะมีรายได้มีสุขภาพดีและมีรายได้ครูปักหมุดเลยค่ะว่าครูนี่แหละจะทำให้คนทั่วโลกคือมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ช่างมันค่ะปักแม่งให้ใหญ่เลยไหนๆกูจะปักละปักเลยค่ะว่าฉันจะทำให้ผู้คนทั่วโลกทั่วโลกไม่ใช่รอเรือลอลิงผู้คนทั่วโลกสุขภาพดีและมีรายได้นะคะครูก็ปักหมุดเลยค่ะหลังจากนั้นครูก็ทำมันจริงจังต้องการให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาสอง สาม สี่จักรวาลอยู่ข้างเรานะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของสินค้าอย่างที่บอก จริงๆสมุนไพรไทยบ้านเราอะค่ะ มันเป็นยามันเป็นยาอยู่แล้วครูยกตัวอย่างเนาะ ไม่ต้องไกลค่ะครูยกตัวอย่างมะยมได้ไหม มะยมที่เปรี้ยวๆคุณรู้ไหมว่ามะยมมีวิตามินซีสูงมากมะยม นั่นหมายความว่าถ้าเราอะค่ะนำมะยมนะคะหรือครูไอเดียเยอะมากนะคะถ้าเราอะค่ะนำมะยม ไปเป็นยา ได้เลยนะคะ เพราะในมะยมค่ะมันมีตัว ต้านอนุมูลอิสระมันมีตัววิตามินซีสูงมากที่เกิดจากธรรมชาติฟังนะคะว่าธรรมชาติสร้างของพวกนี้ให้มาเป็นยาค่ะ แต่ถามว่าทำไมเราอะถึงไม่ออกมาบอกว่าอะสมุนไพรเราเป็นยาทั้งหมดเลยนะเก้าตัวสิบแปดตัว จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณไป search หานะคะไป search หาตาม Google หรือไปหาข้อมูลที่มันถูกต้องคุณจะเห็นเลยว่าสมุนไพรไทยของครูทั้งหมดสิบแปดตัวเป็นยาทุกตัวเออหมายความว่ามีฤทธิ์ทางยาทุกตัวนะคะแต่ทำไมครูถึงออกมาพูดนักพูดหนาว่าอย่าพูดว่ารักษานะจ๊ะอย่าบอกว่าชาของครูรักษานะจ๊ะแยกประเภทค่ะเพราะครูจดเป็นชาให้กินง่ายๆเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีกินได้ทุกเพศทุกวัย แต่ถามว่าด้วยสรรพคุณแต่ถามว่าด้วยความเป็นสมุนไพรค่ะแน่นอนค่ะเขามีฤทธิ์ทางยาโดยที่เรา ไม่จำเป็นต้องพูดนะคะเขามีฤทธิ์ทางยาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพูดเราไม่ต้องพูดบอกใครค่ะให้เขาไป search หาเองโอเคไหมคะอ่ะกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบช่วยเรื่องอะไรไป search หาเลยค่ะ มะตูมมะตูมเป็นยาเหรอช่วยเรื่องอะไรไป search หาค่ะ หรือแม้กระทั่งใบเตยที่หอมๆที่ปลูกกันแบบหอมๆเอาไปต้มน้ำกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไป search หาค่ะว่าเขามีคุณสมบัติอะไรเพราะฉะนั้นนะคะสมุนไพรของเราทุกตัวมีคุณสมบัติทางยาหมดเลยแต่เราไม่ได้เรียกเขาว่า